ทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่านี่คือประเทศที่มีผู้ชายน้อยที่สุดในโลก และคุณอาจจะไม่เชื่อนะว่าที่นี่ผู้ชายมีค่ามากกว่าหมีแพนด้าซะอีก การแต่งงานที่นี่มันไม่จำเป็นต้องใช้สินสอด และในบางครั้งผู้หญิงเองต่างหากที่เสียสินสอดให้ผู้ชาย และนี่ยังเป็นประเทศที่ทำให้ชายทั่วโลกฝันถึงอาณาจักรแห่งหญิงสาวอย่างแท้จริง ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าคุณกำลังเดินอยู่ในประเทศนี้ มันจะรายล้อมไปด้วยผู้หญิงผิวขาว สูงโปร่ง ตาสีฟ้า ผมสีทอง แต่ละคนดูราวกับว่าพวกเธอเพิ่งก้าวออกมาจากนิตยสารแฟชั่นเลย แต่เบื้องหลังความงามนั้นมันคือความจริงที่แสนโศกเศร้า เพราะอัตราส่วนในประเทศนี้มันเอียงเอียงอย่างหนักเลย เพราะในทุกๆผู้หญิง 100 คนจะมี 18 คนที่ไม่มีวันได้แต่งงานตลอดชีวิต และเพื่อหาคู่ครอง ผู้หญิงหลายๆคนยอมลดมาตรฐานตนเองลงมา ไม่ต้องการบ้าน ไม่ต้องการรถ บางคนถึงขั้นเสนอตัวเองเลยด้วยซ้ำ เพราะพวกเธอกลัวว่าพวกเธอจะไม่ได้แต่งงาน และในประเทศนี้ผู้ชายเพียงคนเดียวอาจทำให้ผู้หญิงหลายคนเข้าหาในเวลาเดียวกัน มันเป็นสถานการณ์ที่ของมีน้อย แต่ความต้องการทางตลาดสูงมาก และในจุดๆนี้มันทำให้ที่นี่กลายเป็นดินแดนหญิงโสดอย่างแท้จริง โดยที่ประเทศนี้ถูกเรียกว่าลัตเวีย มันเป็นอาณาจักรที่ผู้ชายทุกคนคือของหายาก